สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะสอนวิชาศิลปะ โดยคุณครูวรรณภา รัชตพัฒนากรนะคะ เป็นไงคะนักเรียน ปิดโควิดไปคิดถึงคุณครูหรือเปล่าเดี๋ยวนักเรียนคะวันนี้คุณครูจะสอน วิชาศิลปะ เรื่อง พื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างในที่นี้นะคะของวิชาศิลปะ ไม่ใช่พื้นที่ที่ว่างไปเฉยๆนะคะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ให้เปิดหนังสือเรียนหน้า 15นะคะ หน้า 15 พื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างในงานทัศนศิลป์หมายถึงบริเวณที่ไม่มีอะไรปรากฏ บริเวณว่างในงานภาพวาดมีสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ บริเวณว่างรอบๆภาพ 2 บริเวณว่างในภาพ นักเรียนดูรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปกระต่าย ภาพนี้เป็นภาพที่บริเวณว่างรอบๆภาพ นะคะ ส่วนรูปที่สอง ภาพที่มีบริเวณว่างในภาพ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นรูปมะเขือ นะคะ จะทาสี พื้น ส่วน รอบๆรูปภาพ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองแล้วก็มีเส้นสีดำนะคะ เป็นเหมือนจุดไข่ปลา ต่อมานักเรียนดูนะคะ บริเวณว่างเป็นที่พักสายตา รู้สึกผ่อนคลายไม่อึดอัด ในรูปที่3นะคะลูก ภาพนี้จะเป็นภาพเป็ด นะคะ พักสายตาคือ ภาพพักสายตาคือ ภาพที่มองไปแล้วสบายตา นะคะ ส่วนรูปที่4นักเรียนจะดูนะคะ ภาพที่ไม่มีบริเวณว่างเลยทำให้เรารู้สึกแน่น อึดอัด นะคะดูแล้วไม่สบายตาไม่สบายใจ นะคะ ดังนั้นการจัดพื้นที่ว่างในภาพเนี่ยถ้าจะให้เหมาะสมเนี่ยจะช่วยทำให้ผลงานของนักเรียนเนี่ย มีความสวยงาม นะคะ วันนี้คุณครูก็วาดตามตัวอย่างในภาพนะคะ ก็คือภาพรูปมะเขือนะคะ นักเรียนดูนะคะ การระบายสี บริเวณรอบนอกเนี่ยนักเรียนดูนะคะจะเป็นพื้นที่ไม่ว่าง แต่รูปมะเขือเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ว่างนะคะ ดูแล้ว ก็สบายตาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นักเรียนดูนะคะ ความสมดุลของภาพ เวลานักเรียนวาดภาพเนี่ย นักเรียนจะต้อง วาดรูปภาพให้สมดุลกับกรอบรูป นะคะบางคนเป็นไงคะกรอบรูปเนี่ยใหญ่ แต่ว่ารูปมะเขือข้างในอ่ะจิ๊ดหนึ่งเล็กนิดเดียวให้คุณครูนะคะนักเรียนต้องดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าการวาดภาพที่สมดุลเนี่ย นะคะครูมีมะเขือสองลูกเนี่ยครูวางมะเขือไว้ตรงด้านไหน นักเรียนดูนะคะครูจะวางไว้ ด้านกลางภาพหมดเลย นะคะส่วนรอบนอกก็จะเป็น ที่อะไรคะ บริเวณที่ รอบภาพ ไม่ว่างนะคะโดยการครูระบายสีแล้วก็ใส่ เม็ดไข่ปลาไป นะคะ ง่ายไหมคะนักเรียน วิชาศิลปะของครู ดังนั้นงานที่คุณครูจะสั่งนะคะ ภาพต่อไปก็คือให้นักเรียนวาดรูปภาพบนพื้นที่ว่างหนึ่งรูป นักเรียนไม่จำเป็นนะคะจะต้องวาดเหมือนใน หนังสือเรียนหน้า15ถ้านักเรียนมีความสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ นักเรียนอาจจะวาดเป็นแจกันดอกไม้มีดอกไม้ นะคะออกด้านนอกของแจกันเนี่ยนักเรียนก็อาจจะทำเป็น บริเวณพื้นที่ ว่าง รอบๆก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้วิชาศิลปะของคุณครู ครูหวังว่าเด็กๆจะทำงานศิลปะนะคะเพราะว่างานศิลปะเนี่ยเป็น งานที่คลายเครียดเวลานักเรียนระบายสีที่คุณครูบอกเนี่ย ว่าศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด แต่ครูจะดูความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนนะคะบ๊ายบายเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนบอกว่าอยากดูเสาหรรษาวิชาศิลปะบ้างจะได้ดูไหมครับ
ถ้านักเรียนอยากดูนะคะเดี๋ยวครูจะร่างสคริปต์นะคะว่าครูจะวาด
อ่า
นักเรียนต้องคอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะว่าอยากดู
ว่าอยากดู
เสาหรรษาเกี่ยวกับศิลปะหรือเปล่านะคะ คุณครูก็จะจัดให้นะคะ อาจจะเป็นการถามคำถามเกี่ยวกับงานศิลปะ โดยมี
เอาไม่บอกสิต้องให้ตื่นเต้น
งั้นครูไม่บอกก็แล้วกันนะคะจะได้ตื่นเต้นนะคะสวัสดีค่ะ ยังไม่มีแรงสอน
เช็คหน้าก่อน เช็คหน้าก่อน ให้เช็คหน้าก่อน
อ๋อให้เช็ดหน้าก่อน
เช็คหน้าก่อนออกกล้อง
สวยยังคะ น่าจะสวยแล้วนะคะ สวยยังคะลูก มาม่าสวยยัง หุยมันยิ้มใหญ่เลยสวยแล้วนะ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ